ค่ะ อันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นหมี่ขาว เอาคือสั่งน้ำตก คือบ่ได้น้ำตก ทำไมได้น้ำใส
ลืมแล้วเนาะ
สั่งน้ำตกมาได้น้ำใส เส้นหมี่ขาวน้ำใสหมูแดงนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเครื่องในหมูนะ มีไส้ มีตับ มีหัวใจ หัวใจแล้วก็มีไส้นี่ มีเซียงจี้
เซียงจี้นี่
ร้อนเลย อะไรมันเป็นไข่อะข้างหลังอะ <laughs> อะไรไข่อะไร <laughs> ไข่อะไรอะข้างหลังอะ ตับ ไม่ไส้ ไส้ ไส้ พูดผิด เพราะยังมั่นใจตับอะนะ ไส้อ่อน ทานร้อนๆนะคะ ผักสลัดหลายหลายเดี๋ยวนี้ ผักออกเต็มตลาด ผักถูก ลมแรงมากนะวันนี้ ลม เย็นจนปวดหู ทานร้อนๆนะ ตับหมู ไม่ปรุงนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเพิ่นหั่นแซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว บ่ต้องปรุงเลย หวานนัวพอดี หวานนัว